พาเมียนางงามมาอยู่เปิดบ้านสวนของน้ำรพีภัทรค่ะ เป็นพระเอกเบอร์ต้นๆนะคะกับอีกหนึ่งคู่พี่น้องสำหรับคู่ของเวียร์ ศุกลวัฒน์กับความสัมพันธ์ในการทำงานร่วมกันมาหลายปีค่ะ คุณน้ำรพีภัทรต้องบอกว่าชีวิตนั้นใช้คล้ายๆกันเลยค่ะ ระหว่างหนุ่มเวียร์กับหนุ่มน้ำนะคะ ไม่ต้องหรูหราอะไรอยู่กันแบบง่ายๆ แต่ขอเน้นไปที่ความสุขค่ะ ตอนนี้กลายเป็นคุณพ่อกันหมดแล้วนะคะสำหรับหนุ่มเวียร์เองก็จะเป็นคุณพ่อมือใหม่เลยกับล่าสุดทั้งคู่ก็มีโอกาสไปพูดคุยแล้วก็ไปพบหากันค่ะ โดยในช่อง YouTube ของเวียเทปนี้มีแขกรับเชิญพิเศษที่เวียบอกว่ามีแต่แฟนๆเรียกร้องให้มาเป็นแขกรับเชิญ เขาคนนี้เป็นคุณพ่อลูกสองค่ะ ก็คือน้ำรพีภัทรคราวนี้มาเที่ยวบ้านสวนของเวียที่อยู่ติดแม่น้ำอยู่นครนายกบนเนื้อที่7ไร่ ตอนนี้ก็กำลังปรับปรุงให้น่าอยู่มากขึ้นนะสำหรับแฟนๆที่ดูเทปนี้บอกเลยว่ามีความสุขมากๆ เพราะหากันตลอดทั้งคลิปค่ะโดยน้ำรพีภัทรเองก็มาแคมปิ้งทำอาหารทานกันเองแบบง่ายๆ สบายๆ เป็นช็อตที่นักแสดงหนุ่มนัทอติรุธบอกน้ำรพีภัทรว่ามีอะไรอยากแนะนำว่าที่คุณพ่อลูกอ่อนไหม ซึ่งน้ำก็หันไปชมวิกกี้ว่าน่ารักจังเลยน้องแพรวาจนหัวเราะกันทั้งวง แล้วน้ำก็ถามว่าหน้าเหมือนแพรวาเลยนะ แล้วก็ยังหันไปถามอีกว่าชื่ออะไรนะ นัทแล้วเฮียก็ตอบแทนว่าวิกกี้ พร้อมกันนี้หนุ่มน้ำเองยังหัวเราะไม่หยุดคิดว่าแพรวาค่ะมาเรียกได้ว่ามีประโยคที่โดนใจปิดท้ายด้วยนะคะว่าเลือกแล้วคือเธอ การจะมีครอบครัวต้องเลือกแล้วคือเธอเท่านั้นแหมเรียกได้ว่าก็เป็นอีกหนึ่งหัวอกคนที่เขาเข้าใจกันจริงๆแล้วค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าชื่นชมสำหรับความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะคะ และที่สำคัญค่ะ การมาใช้ชีวิตคู่แบบนี้เนี่ยต้องบอกหนุ่มน้ำเองก็แทบจะตัดคาบความเป็นดาราไปเลยนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวจริงจังกับการทำฟาร์มมากๆ และที่สำคัญภรรยาและลูกๆเองก็ส่งเสริมค่ะ โดยใช้สร้างชื่อฟาร์มว่ารพีภัทรฟาร์ม เป็นรูปเป็นร่างที่เห็นแล้วน่าอยู่จริงๆ ใช้ชีวิตแบบสุดโต่งมาก่อน แต่ในทุกวันนี้มีชีวิตในแบบที่ตัวเองเลือก และมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองเลือก เป็นอะไรที่อบอุ่นใจแทนจริงๆละค่ะ